เร็ว อ๋อมาเร็ว มากินกาแฟเว้ยมากินกาแฟ เลยนะ
โอ้ ไอ้แวนไอ้พี่
กินกาแฟเว้ยเช้า
มันใครมา เออ
ไปเอาไว้นุ้ยไป ใบไม้เพิ่มพลัง
ทำ
อ๋อกินเสร็จแล้วคุดลุ่มเศร้าเลยเทียน
ทำ
แม่น
มาจุบกินกันนะมาจุบ
อุ้ย ลองเล่ลองเล่เห็นว่าเขาว่ากินแล้วมีพลัง
ไปเลย
ใบกระท่อม ไปเก็บไม้ไม่ต้องใบไป
เอาไปแล้วก็
มันจะกินได้
โอเคเลย เคยกินไม่ได้
ไปทำหน้าพวกนี้
ได้เดี๋ยวไม่ตำหน้าก้ม
โอ้รอดีตา
ได้ได้
มาจุบเอาไปกันจงลงไป
ไม่มี
ไปกันจ้าหน้าบ้านกันมาแล้ว
นั่น
กินไม่เป็น
กัญชาดูกัญชาได้ดูมัน ดู
กินเสร็จคุดลุ่มเศร้า ได้แรงงาน
อันลุ่มโจ้ลุ่มตาเลยมาจุบ
โอ้เตียคุดตรงละมดนั่นนะตายเทียน
กุดทัวเลยใช่ไหม
ลุ่มโต๊ะบาร์ได้ลุ่มกลางนั่นไหม
คุดลึกเพอลึกเพอลึกเพอนะ ลองคุดอะไรรักลุ่มเลยนั่น
ไม่รู้
กินแล้วมีพลังกินแล้วมีพลัง
มาดิไอ้นอกผีต๊อกต๊อกตักตักต๊อกต๊อก
นี่กะแคว เดี๋ยวเดี๋ยวตาตอม เอาไว้ปั่นที่มีสี่ใบเห็นไหมสี่ใบห้าใบเห็น รู้จักลาว
โอ้ยอยากจะมูนะ
นั่นเรากินงานกินงานข้างหน้า
ได้ยินแล้วรู้สึกว่ามีความสุขชีวิต
วีเตอร์
เอินก็ได้เก็บใบข้าวหลาง เก็บใบข้าวหลางที่มันเป็นคูวันสองใบ
นี่กาต่อ
เจ้าวันตาใจแล้วอยู่นู่นไหนนู่นใจแล้วอยู่นู่นตีบอมมันก็ดีเลยเพราะว่ามันกินเรา
นั่นแหละ อันนั้นก็ได้ เออก็ไม่กินยอร้อนมันนะแต่ว่า
อ๋อมันหนังก้มปีตาเลือดอยู่เนี่ย
ร่องใบล่างพี่เบน
ช่องใบล้างน้องเข้าใจไหม แมนค่ะข้าวหลางอัน
ใช่ยอดกับใช่ยอด
ใช่ค่ะ
ความตาย
สองใบอันแหละ กินแล้วยันยันไม่ไม่รู้
อืมหายตายหมด
เห็นว่าแข็งแรงดี
ผมไปแล้วทำไมถูก
กินตานโควิด เอ็นก็ว่านะ
นี่เพ่งแหล่โลตรงนี้
ก็ว่า โบเป็นโควิดก็หม้อว่า
ก็ข้าวในเรากับแรงกันหนังกันดูหนังกันเล่นมันดี
ต้มน้ำต้มไม่กิน ต้มหนังตาแดด นี่แดดก็มาตรงตาเรียกว่าตา
เต็มปั่นหนังกันเล่นมากกว่าว่า เต็มปั่นจะขึ้นโลม่วง
นี่
นาคลอดเอาแกขึ้นโลม่วงเลย
นั่นใบตืบ
บัตเตอร์ไฟไปเลยว่านี่
เลยนะ สาวเต้น กินมันนี่
ทิมมีให้ติ
น้ำก็ติดขึ้นโลบวงเลย
นายดูเจ็ดก่อน
ไม่
ไปเดี๋ยวก่อนนะ
อีกขึ้นโลปลาเลย
กินแน่นแน่นนี่กินแล้วยันหนึ่งเดียวไม่ต้องทำอะไรกันเลยหนังลับ
จับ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 ดีจับดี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 จับดีตึ๊บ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 
สะอาดเลยเตียน
ตึ๊บ ตึ๊บ
รูดกินเลย ใช่
แหล่อยู่นะแหล่อยู่นะอย่า
<laughs> ก้มเว้ย กินเพื่อสุขภาพ ไม่ได้เสพติด
เอาน้ำตาลไหม
ครับมาเลยครับมาหลอดมาหลอดแล้ว
เขาไม่กินจานนะ
มาหลอด
กินไม่ได้ก็วะไม่โยย
แต่มันกินจาน
มาหลอดมาหลอดตึ๊บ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  เอ้า
กับเวท
ว่าที่ไหน
เฮ้ย
เพื่อนก็เล่นอะไรนะเพื่อน
กินน้ำเหรอ
หก ไอเร่งไอเตียน ไม่รู้กินวาบเลย
ไอแหวนพี่
มุกกัน
อร่อยดิ อย่าปลารามันที่ฟ้า
ได้แรงได้แรง
เว้ยนี่มันใจแหวนแย่งบ้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะกดติดตามกัน ได้ตามคลิปบาบาลุงลาว